ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมสินค้าเข้ามาวันนี้นะครับก็มีมา ไม่เยอะนะครับแต่ก็จะทำคลิปให้อาจารย์ได้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกๆจังหวัดแล้วก็ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC พม่า FC ต่างประเทศนะครับแล้วก็ทุกๆจังหวัดแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับที่อุดหนุนสินค้าทางร้านลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องเสียงมือสอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับผมก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ0989051798นะครับร้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับที่ร้านก็ยินดีมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมที่เห็นอยู่จะเป็น mix ของ Behringer นะครับสภาพนะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปทีละ channel ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวไปลอง channel ที่24เลยนะครับ โอเคครับ channel 23นะครับ โอเคนะครับ ก็ มาลอง channel ถัดมานะครับ ครับผม channel 21นะครับ ก็จะมีข้อแขกนะครับ ก็มีข้อแขกนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ จะลองไปทีละ channel นะครับ ให้อาจารย์ได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็จะไล่ไปทีละ channel นะครับ ครับผม18โอ้โฆษณา 17 ครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะมีข้อแคกนะครับ ก็ขายตามสภาพเด้อนะครับผม ก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้อีกละนะครับ ครับ Channel 16 15 นะครับ โอเคนะครับ ลองมา Channel ทีละ Channel เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะไล่ไปทีละ Channel Channel นะครับ 12 ครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ 11 โอเคนะครับ อาจจะคร่ำหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่าผมก็เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ ก็เอาไปล้างเอานะครับ โอเค Channel ที่ 9 ครับ โอเคนะครับ มา แล้วก็มาดู Channel 7 8 นะครับ โอเคนะครับ Channel ที่ 7 ครับ โอเคนะครับ ขายตามสภาพเด้อพี่น้องนะครับ สายช่างหรือสายเอาไปทำความสะอาดก็จัดเลยนะครับ ตัวนี้ บาริงเจอร์นะครับ ขายถูกๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ channel นี้ โอเคนะครับ ก็จะขายตามสภาพเลยนะครับ นะครับผม โอเคนะครับ 1 กับ 2 ครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ นี่ครับ ไฟวิ่งจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้า เนี่ยครับ ถ้าเราเร่งออกตัวนี้แรงนะครับ ช่องออก 3เนี่ยนะครับ ไฟจะมาพอเท่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ มันก็จะมาพร้อม ไฟก็จะวิ่งพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คลัตช์ EQ ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 band นะครับ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 band นะครับ ช่องรูนี้ไม่ดังนะครับ ช่องที่ออกไปหา cross หรือ pre นะครับ ช่องนี้ดังนะครับ ที่ผมเช็คนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ติดดังทุกช่อง แล้วก็จะมีคอแคกนะครับ เอฟเฟกต์ก็หมุนได้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วแต่เราจะหมุนนะครับ แต่เขาตั้งไว้เลข 1นะครับ ก็ขายพร้อม rack นะครับผม มี rack มาด้วยนะครับ ขายพร้อม rack นะครับ ราคานะครับ ตัวนี้ขายนะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,900 นะครับ อู้ เฉพาะ rack ก็คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ขายมิกพร้อม rack นะครับผม 2,900 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็จัดเลยครับผมนะครับ นะครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นตู้กลางนะครับผม ตู้กลาง 12 นิ้วนะครับ ของร้านเบนซ์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ เป็นลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ ออกงานได้ 4 งานนะครับ ท่านเจียขายนะครับ ตัวนี้ ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ผมขายใบละ 1,050 บาทนะครับ ใบละ 1,050 ท่านไหนอยากได้นะครับ มีทั้งหมด 4 ใบพร้อมชุดแขวน 2 ตู้นะครับ อันนั้นก็แขน 2 ตู้ อันนี้แขน 2 ตู้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมา ดู โทโบหน้าโค้งนะครับ นี่ครับเป็นโทโบหน้าโค้งนะครับ ก็ฝาก็มี ช้ำนะครับ ตามใช้งานเนาะ นะครับ เป็นโทโบหน้าโค้งนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นทีนัทนะครับ นี่ มีใยแก้วอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดผมไม่ได้วัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หน้าโค้งมีขอบเหล็กนะครับ มีมาทั้งหมด 4 ใบขายไปแล้ว 2 นะครับ เหลือ 2 ใบนะครับนี่ เหลือ 2 ใบด้วยพี่น้องนะครับ อันนี้ขายใบละ 1,050 บาทนะครับ 1,050 นะครับท่านไหนที่หาตู้นะครับ 18 นิ้วนะครับผม ส่วน 21 นิ้วก็ยังอยู่นะครับ ตู้กลางไปแล้วนะครับผม นะครับ21 นิ้วก็ใบละ 2,500 นะครับ แล้วก็จะมี เครื่องปั่นนะครับ เผื่ออาจารย์เอาไป มินินะครับผมเป็น เอาไปใส่รถกระบะนะครับ เป็นมินิบัสนะครับผมหน้า 6 หลัง 6 นี่สบายเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 13 โลด้วยพี่น้องนะครับผม เครื่อง 13 โลนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สภาพตามชิปเลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับ นี่ ครับผมสวยนะครับตัวนี้นะครับสวยเลย นะครับ เปิดสวิตช์นะครับผมมีไฟดิจิตอลโชว์นะครับ โชว์บอกหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็สตาร์ทได้ ครับ ครับ3 เฟสนะครับ ตัวนี้ 13 โล 3 เฟส เดนโยแท้นะครับ นี่ครับ ครับ เสียงเงียบมากนะครับ นี่ ครับ นี่ครับเสียงเงียบจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ราคานะครับ 13 โล 3 เฟสนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักแชทเลยนะครับ หรือ add ไลน์มาได้นะครับ ส่วนเครื่องปั่น เบนซิน ยังอยู่นะครับ 1,500 บาทไม่รวมแบตนะครับ ถ้าเอาแบตก็เพิ่มอีก 1,600 นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ เก็บซีลไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ กลัวฝุ่นมันจับนะครับ มันใหม่นะครับ แล้วก็จะมี power นะครับ4 channel เข้ามา นะครับ สภาพดูเลยอาจารย์ไส้ในแน่นๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับท่านไหนที่หา Power 4 Channel อยู่นะครับ ตัวนี้มีมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายก็อาจจะตัดต่อมานะครับ ให้ดูก่อนเด้อนะครับนี่ ตัวนี้ 12,500 บาทนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ 12,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมา Microtech นะครับ ตัวนี้เป็น Microtech 4 Channel นะครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับนี่ ครับสภาพตามนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่หา Microtech 4 Channel อยู่นะครับ ตัวนี้ราคานะครับผม 12,200 บาทนะครับ 12,200 บาทนะครับ มีมา 1 เครื่องนะครับ4 Channel นะครับผม แล้วก็จะมี Power Mix นะครับPower Mix น่าจะทำคลิปไปแล้ว นะครับ ยังอยู่นะครับ 2,500 นะครับ15 4ใบนี้สบายๆนะครับผมตัวนี้นะครับ ที่เข้ามาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สินค้าทางร้านเล็กๆนะครับ ผมก็ฝากติดตามอีกหนึ่งร้านกันแล้วกันนะครับร้านลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องเสียงมือสอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเรา จัดตามนี้เลยนะครับท่านไหนที่มองหา ยังหา4 Channel นะครับเอาไปขับ4x4 ได้สบายทั้ง 2 เครื่องนะครับกำลังนะครับ4 Channel นี้ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ4โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับก็คือ Channel ละ 800 วัตต์ก็เอาไปขับ 18 ได้ Channel ละ 2 ดอกนะครับแม่เหล็ก ก้อนเดียว 1,200 วัตต์คงหล่อขับได้นะครับ แต่ถ้า 2 ก้อนผมไม่รับประกันว่าขับได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับผมก็มีมา 1มีมา 2 เครื่องนะครับ แล้วแต่อาจารย์จะเอาตัวไหนนะครับ จะมี 12,500 บาทกับ 12,200 บาทนะครับ ที่มา วันนี้นะครับ แล้วก็ mix นะครับ2,900พร้อม rack นะครับ ราคานี้ ช้าอดนะครับเฉพาะ rack นี้ก็ 4-5 พันแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามทางร้านเล็กๆด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางร้านลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ